จังหวัดเพชรบูรณ์ เทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ ขอเชิญหลอมรวมจิตวิญญาณของผู้คนเป็นหนึ่งเดียว ศรัทธาเหนือกาลเวลา ตำนานมหัศจรรย์แห่งเพชรปุระ แรม 15 ค่ำเดือน 11 งานประเพณีอุ้มพระดำน้ำ จังหวัดเพชรบูรณ์ ประจำปี 2557 วันที่ 22 ถึง 26 กันยายน ร่วมขบวนแห่องค์พระอลังการ รอบเมืองเพชรบูรณ์ นมัสการพระพุทธมหาธรรมราชา และแข่งเรือทวนน้ำที่วัดไตรภูมิ การประกอบพิธีอุ้มพระดำน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ที่วัดโบสถ์ชนะมารและการแสดงตำนานอุ้มพระดำน้ำ เทศกาลอาหารอร่อย และกิจกรรมบันเทิงที่พุทธอุทยานเพชรปุระ สืบสานมรดกทางวัฒนธรรม เยี่ยมยนต์วิถีประเพณีหนึ่งเดียวในโลกศรัทธาเหนือกาลเวลา งานประเพณีอุ้มพระดำน้ำ จังหวัดเพชรบูรณ์ 22-26 กันยายน 2557